ตัวนี้นะครับเป็น หญ้าเดือย กระดูกไก่เนาะ
นั่นแหละ
ตัวนี้คือตัวที่ตายยากที่สุดนะครับในนาข้าว เนี่ยลักษณะต้นตอนที่ว่า ต้นใหญ่แล้วเนาะ
นั่นแหละต้นใหญ่
ต้นใหญ่แล้ว
แตก
แล้วก็
กอเยอะ
ออกดอกแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้ดูลำต้น จะเป็นลำต้นเล็กๆ แข็งๆเนาะ
แข็ง
แล้วแตกข้อ
แตกข้อ
แล้วดอกเขาลักษณะดอกเขาครับ เนี่ยครับ ดอกธูปเขาเรียกเนาะดอกธูปดอกต่อ ลักษณะดอกเป็นแบบคล้ายๆธูปเนาะ
นั่นแหละ คนก็เรียกดอกธูป
ถ้าภาษาที่เราเรียกกันก็คือ หญ้าแดง
หญ้าแดงหญ้าเดือย
หญ้าเดือยเนี่ยครับดอกเขา ลักษณะใบลักษณะต้น แล้วก็ถ้าต้นเล็ก
นั่นแหละต้นเล็กนั่นแหละ
ต้นเล็กเป็นแบบนี้
ใช่
นี่ครับลักษณะใบลักษณะต้นของต้นเล็กนะเดี๋ยว นี่เนาะ
นั่นแหละ
โคนจะออกสี ม่วงๆแดงๆใบจะเรียวๆเล็กเล็กกว่าข้าวนเนาะ
ม่วง
จะไม่เหมือนหญ้าข้าวนก
นั่นแหละ
จะคนละแบบ
เหมือนคนละ
ข้าวนกจะคล้ายๆกับต้นข้าวเลย
ใช่
แต่จะใหญ่อวบกว่า
ใหญ่อวบกว่า แต่ต้นแบน
ต้นแบนอันนี้เป็นต้นกลมๆแข็ง
ต้นกลมๆ